กลับมาติดตามกันต่อนะคะในรายการชี้ช่องรวยรายวันกับช่วงอาชีพพารวยโดยสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยค่ะวันนี้หลักสูตรที่จะแนะนำกันฮอตฮิตมากๆกับหลักสูตรสมูทตี้ชานมไข่มุกแน่นอนค่ะวิทยากรที่จะมาให้ข้อมูลกับเราท่านเป็นกรรมการบริหารสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยอาจารย์เชษฐาใจใสค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่
อาจารย์ให้เกียรติมาอีกแล้ว
ครับผม
ครับ
วันนี้จะแนะนำหลักสูตรสมูทตี้ชานมไข่มุกเห็นว่าหลักสูตรนี้เนี่ยโอ้โหไม่เหมือนที่ไหนเลย
ครับผม ครับ
ยังไงคะ
คือของเราจะสอนการต้มชาไข่มุกแบบ รสชาติไต้หวันแท้
โอ
แต่ราคาไทย
้
ครับ
นี่เป็นยังไงรสชาติไต้หวันมันเป็นยังไง
อ่า
รสชาติไต้หวันถ้าจริงๆ ถ้าใช้ชาไต้หวัน ราคามันก็จะสูง
ครับ
ขายบางทีไม่ได้ เราสู้ทุนไม่ได้
ค่ะ
ครับ
นั่นแหละครับ
แล้วเราปรับปรุงด้วยการใช้อะไรต้มอะฮะ
ใช้ชาของคนไทยเนี่ยครับ
แต่ว่าต้มให้ได้สูตรเหมือนไต้หวันเลย
เหมือนเลยเหมือนดีกว่าด้วยครับ
เหมือนต้นตำรับเลยนะฮะ
ดีกว่าซะด้วยซ้ำไปครับ
หลักสูตรนี้เปิดเผยไม่ได้นะต้องไปเรียนกันที่สถาบัน
ใช่ครับผม
นะครับครับแล้วตอนนี้เองเนี่ยเรื่องธุรกิจชานมไข่มุกเนี่ยเป็นไงบ้างอาจารย์ฮะ
แม่
ตอนนี้ใครก็ทานโดยเฉพาะสาวๆ
ครับ
แปลกแล้วสาวๆทานกัน
ครับ
อันนี้จริงนะดิฉันก็เป็นคนหนึ่งที่ยืนยัน
ครับ
ดิฉันนานๆกินทีแต่เพื่อนดิฉันนี่ทุกวันค่ะ
อืม
อ๋อ
แล้วเขาก็จะบอกว่าชานมไข่มุกแต่ละที่เนี่ยแตกต่างกันรสชาติความหนึบหรือกลิ่นหอมอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์และแบบไหนที่จะขายดี
ใช่อยู่ที่ความหนึบของเม็ดไข่มุก
ครับ
ค่ะ
เม็ดไข่มุกนี่ถ้าใครต้มเม็ดไข่มุกให้เป็นเยลลี่ได้
ครับ
อันนั้นประเสริฐเลยครับ
ใช้คำว่าประเสริฐ
<laughs> ครับ
ใช้คำว่าประเสริฐเลยครับ
เลย อย่างนี้ลูกศิษย์อาจารย์ก็จะประเสริฐทุกคนเลยนะ
ประเสริฐเพราะทำได้ครับ
ครับโอ้นะ
อืม
จริงๆครับ
อาจารย์สอนนี่ให้ต้มเป็นเยลลี่ได้เลยนะฮะ
ต้มเป็นเยลลี่เรียกว่าเราจะสอนวิธีการอิ่ม
อืม
การแช่อิ่มเม็ดไข่มุก
อ
ครับ
อิ่มเม็ดไข่มุกด้วยน้ำเชื่อมเข้มข้นแล้วก็
ืม อืม
น้ำผึ้ง
ครับ ครับชานมไข่มุกนี่เป็นเครื่องดื่มอย่างหนึ่งนะครับที่จะดูแลเรื่องสุขภาพด้วยนะครับเพราะว่าชานี่มีประโยชน์
นะครับ ครับผม ครับ
นะมีประโยชน์ยังไงบ้างอาจารย์ครับ
มันจะมีทั้งชาแดงชาเขียวนะครับมีประโยชน์เกี่ยวกับลูก
ครับ
ผมเห็นทานแล้วเพลิดเพลิน
ครับ
แล้วก็ทานแล้วอิ่ม
ครับ
อันนี้
แล้วก็ไม่อ้วน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทานแล้วบำรุ
อืม
งจิตใจบำรุงร่างกาย
อ๋ออันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกได้เลย
ใช่ครับ
ในเรื่องสมุนไพรนี้ก็บำรุงสุขภาพแน่นอน
อย่างชามะลิอย่างเงี้ย
ครับ
ค่ะ
ชาเขียวมะลิเนี่ย เรากล้ารับประกันเลยว่า ของเรานี่หอมหอมนวลนะครับ
ครับ
หอมนวลแบบหอมจริงๆเนี่ย
อ่า
พูดแล้วก็อยากจะดื่มอยากจะ
นั่นเลยครับ
นะหอมจริง
เรียนนะ อาจารย์แล้วหลักสูตรนี้เนี่ยสมูทตี้ชานมไข่มุกมีแถมอะไรหรือมีให้อะไรเป็นพิเศษ
ๆมีครับการแช่อิ่มสตรอเบอรี่
ครับ
สตรอเบอรี่ที่เป็นชาเหมือนไหม
เอาไว้ทำสตรอเบอรี่ปั่นอย่างเงี้ยป่ะอาจารย์
สตรอเบอรี่ปั่นสมูทตี้ครับ
อ๋อนี่แถมให้
และ การทำกล้วยหอมปั่น
อ๋อ
กล้วยหอมหนึ่งลูกใหญ่ๆ
ครับ
ไม่ใช่ปั่นได้ลูกหนึ่งเลยนะ
ครับ
จะต้องปั่นได้แค่3/4ของลูกเท่านั้นนะ
อ๋อถ้าปั่นทั้งหมดมันเป็นไงฮะ
กล้วยกลิ่นกล้วยหอมมันโชว์ไป
อ๋อมันมากอู้
อ๋อครับ
เราจะต้องมีเคล็ดลับครับ
รายละเอียดมันมีนะ
ครับ
ปั่นแตงโมยังไงไม่ให้มีกลิ่น ไม่ให้มีกลิ่
คือมันจะ
นเขียวๆของแตงโม
โอ้โหเคล็ดลับเทคนิคของอาจารย์นี่
ใช่
ปั่นน้ำมะพร้าวมะพร้าวสด
ประสบการณ์อาจารย์เยอะมาก
ครับ
มะพร้าวอ่อนมะพร้าวเผา
อืม
ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับน้ำผลไม้หรือว่าเกี่ยวกับเครื่องดื่มที่ต้องปั่นใช่ไหมคะอาจารย์สมูทตี้
ใช่ครับ
ครับ
กลุ่มนี้ใช่ไหมคะหลักสูตรนี้มีการเรียนการสอนแล้วแหละเมื่อไหร่คะอาจารย์
ก็มีวันที่16ครับ16 ธันวา
ค่ะ
ครับ
แต่เราแถมการทำโมฮิโต้ด้วยนะ
อ๋อคืออะไรครับ
คืออะไรคะอาจารย์
โมฮิโต้มันเป็นค็อกเทลแต่เราจะไม่เอาค็อกเทล
ครับ
เราจะทำแบบโมฮิโต้แท้แท้ๆเลยแต่เราจะเปลี่ยนเป็นม็อกเทล
ครับ ครับ
คือเราใช้น้ำผลไม้ต่างๆ
อื
แต่เราจะมีมะนาว
ม
ครับ
มีใบสะระแหน่
ครับ
ทุกอย่างทำเป็นแบบโมฮิโต้เลยแต่เราไม่ใช้เหล้า
อื ม ครับแม่นะฮะ
ครับผม
ได้เยอะจริงๆนะกับสถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวยคุณไปเถอะนะรับรองว่ามีหลักสูตรดีๆนะครับพาคุณรวยได้อย่างแน่นอนนะครับอย่างตอนนี้นะครับหลักสูตรชานมไข่มุกก็กำลังอยู่ในกระแสทีเดียวเลยนะครับเพราะทุกคนต่างก็ชื่นชอบการดื่มชาดื่มชาแล้วอร่อยดื่มชาเพื่อสุขภาพนะครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชานมไข่มุกธุรกิจนี้นะครับมีแต่รวยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะและหลักสูตรนี้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะสำหรับ20 สายแรกนะคะจาก 1,700 บาทเหลือเพียงแค่หลักสูตรละ 1,500 บาทถ้าหากเรียน2หลักสูตรในเดือนเดียวกันลดเหลือเพียงหลักสูตรละ 1,400 บาทเท่านั้นนะคะรีบด่วนเลยค่ะลงทะเบียนที่หมายเลข 027049066-7 ต่อ 101 ถึง 114 ค่ะเอาล่ะเวลาหมดแล้วนะคะคงต้องเชิญอาจารย์มาแนะนำหลักสูตรกันใหม่ค่ะอาจารย์
ครับ
ครับ
ขอบคุณอาจารย์เชษฐาใจใสค่ะ
ขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ ต้องเรียกว่านะครับเต็มอิ่มกันทุกช่วงเลยนะครับวันนี้วันหยุดแต่เราก็ไม่หยุดที่จะชี้ช่องรวยให้กับคุณผู้ชมครับ
แน่นอนค่ะเรื่องราวดีๆแบบนี้ก็จะมีมาฝากคุณผู้ชมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงนะคะแต่ข้อมูลดีแบบนี้ขาดผู้สนับสนุนเหล่านี้ไม่ได้ค่ะสำนักพิมพ์
ครับ
People Media Books
ผงปรุงรสไทยเชฟครับ
ศูนย์โภชนาการและสมุนไพรบำบัดภูตวรา
ชาอันดับหนึ่งชาตรามือครับ
กาแฟสดชาวดอยเข้มไม่เกรงใจใคร
ซิงเกอร์ครับ
สถาบันสอนอาชีพชี้ช่องรวย
นิตยสาร SME ชี้ช่องรวย
และนิตยสารสุขกายสบายใจแต่ที่ขาดไม่ได้เลยค่ะพี่ตี้ก็คือคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามกันมาโดยตลอดค่ะเราสัญญาว่าจะหาเรื่องราวดีๆโอกาสทางธุรกิจและช่องทางทำมาหากินมาแนะนำคุณผู้ชมวันนี้เราทั้งคู่พร้อมทีมงานลากันไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ